สวัสดีครับพบกับผม House Gamer นะ วันนี้อยู่ในเกม ROV นะครับ มากับกิจกรรมใหม่นะครับผมสกินฟรีนักสืบของ Laville นะครับผมก็เป็น carry ตัวหนึ่งที่ก็ค่อนข้างน่าเล่นนะครับ แล้วก็เล่นสนุกนะครับผมป้ากิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ 10 สิงหานะครับถึงวันที่ 25 สิงหานะ ไปดูกันว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับผมก็เป็น map สำรวจนะครับผมโดยการสำรวจเนี่ยเราต้องใช้แว่นขยายนะครับด้านขวาล่างนะเป็นแต้มในการสำรวจนะตอนนี้มีอยู่ 1.6 นะครับผมก็มีทั้ง 6 map นะครับผมวิธีได้รับคะแนนนะครับก็มีการ login ประจำวันนะครับผมเล่นโหมด 5v5 หรือโหมดจัดอันดับนะครับผมแล้วก็เล่นครบ 1 ตาแล้วก็ครบ 3 ตาก็จะได้แต้ม 10 15 30 นะครับผมตอนนี้เรามีแต้มอยู่ที่ 285 นะครับเราก็จะกดสำรวจไปเลย อันนี้จะได้แต้มในการผ่านด่านนะครับผมในทั้ง 6 map นะ ผมรับไปแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะกดคลิกที่สำรวจนะครับ อันนี้ใช้ 30 แต้มนะ เราจะไปไวเลยนะครับผมปรับ 6 38 นะครับผมถ้ารับคร่าวๆนะอย่างนี้เราก็น่าจะพอเหลือนะครับผมแน่ใจอยู่แล้วแต้มเหลือๆเบาะแสต่างๆ แต่ละด่านที่เราจะได้นะครับผม 6 38 เราต้องมีประมาณ 180 แต้มนะครับ เพื่อผ่านทั้ง 6 แมปนะครับผมพอได้เบาะแสครบก็กดที่ด้านซ้ายนะครับผมรับแต้มทั้งหมดนะครับ แล้วก็รับของรางวัลทั้งหมดทั้ง 6 แมปนะครับผมนี่ถ้าเพื่อนคนไหนว่างก็สามารถอ่านเนื้อหากิจกรรมได้สนุกๆนะครับผม อันนี้ผมจะไปไวนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวมากนะครับผม ก็ได้ทั้งโทรโข่งได้เหรียญได้ลูกแก้วมากมายนะครับ ได้ท่าเต้นด้วยนะ สุดท้ายพอได้ครบแล้วเราก็สามารถนำกล่องปริศนาเนี่ยมาแลกเป็น skin Laville ได้นะครับผม skin ใหม่ Laville นะครับผม Detective กดรับไปเลยนี่ก็เป็น carry ตัวหนึ่งที่ผมก็เล่นบ่อยอยู่นะครับ เพราะว่ามันเล่นสนุกพอยิ่ง late game นะ ulti ยิงก็สนุกยิงกระจายได้หลายตัวนะครับผมก็เป็นโซนสายแบบนักสืบนะครับผมเป็นชุดนักสืบแบบหรูหราเลยนะครับ มีแว่นตาแว่นขยาย ส่วนปืนก็มีปรับให้มันดูหรูหราขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมเข้าไปรับคะแนนแล้วก็กดรับ skin กันได้กิจกรรมมีถึงวันที่ 25 สิงหานะครับปลายเดือนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคลิปจะลงวันไหนยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย